ค่ะครัวเองค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำคานาเป้เห็ดหอมกันนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากทานแป้งเยอะนะคะ แต่อยากทานแบบ ผักอ๋อยก็เลยใช้เห็ดหอมเนี่ยมาทำแทนขนมปังนะคะ ก็ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ที่อ๋อยจะบอก เอ่อ special เลยนะคะ ก็คือตัวของเกล็ดขนมปัง อันนี้เป็นเกล็ดขนมปัง homemade นะคะ คุณผู้ชมสามารถไปหาดูคลิปวิดีโอได้ ก่อนหน้านี้ที่อ๋อยลงไว้นะคะ ว่าเกล็ดขนมปัง homemade ตัวนี้จะเป็นเกล็ดขนมปังจากขนมปังเนยสมุนไพร ซึ่งอ๋อยทานแล้วเหลือทานไม่หมดก็มาทำเกล็ดขนมปังอันนี้นะคะ ก็คุณผู้ชมไปหาดูได้ค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมที่ใช้วันนี้อ๋อยจะใช้เห็ดหอมสดนะคะ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ล้าง คุณผู้ชมก็ไปล้างทำความสะอาดให้ เศษที่มันอยู่ตรงตัวของดอกเห็ดเนี่ยออกไปนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างเห็ดก่อนแล้วเราค่อยมาผสมตัวของหน้าหมูกันค่ะ เห็ดหอมล้างเสร็จแล้วนะคะ พักไปก่อนเลยค่ะ อ่าเรามาผสมหน้าหมูกันค่ะ หมูสับนะคะเราใช้สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกรวมกันนะคะเราใช้รากผักชีเนี่ยสองราก กระเทียมไทยห้ากลีบนะคะ แล้วก็พริกไทยขาวเม็ดนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ ซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวผสมตรงนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำมันงาลงไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สุดท้ายนะคะ เกล็ดขนมปังค่ะ ที่เราต้องใส่เกล็ดขนมปังเนี่ยเพื่อจะให้ตัวของหมูสับเราเนี่ยเกาะกันเป็นก้อนเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำไปโปะบนเห็ดหอมเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ยึดเกาะ แล้วอ๋อจะบอกว่าเนื่องจากเป็น เกล็ดขนมปังที่ทำมาจากเนยสมุนไพรของเรา มันก็จะหอมยิ่งขึ้นไปอีก แต่นะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ไม่ต้องแบบอ๋อยนะคะ ก็คือเรามีอะไรเราก็ใช้อย่างนั้นนะคะ ง่ายที่สุดละ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราไปโปะบนหน้าเห็ดหอมแล้วเลยนะคะ ปั้นเขาเป็นก้อนอย่างนี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม แล้วโปะลงไปค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทำให้หมดทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งทอดกรอบกันนะคะ เพื่อที่จะชุบแล้วก็นำไปทอดกันค่ะ นี่ค่ะ แป้งทอดกรอบ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์สองช้อนโต๊ะค่ะ คนเลยค่ะ นี่อ๋อยผสมแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คนแค่นั้นเอง
เสร็จแล้วค่ะนำไปชุบเห็ดหอมแล้วก็ทอดกันเลยค่ะ
ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางปานกลางนะคะ คลุกทีละชิ้นทีละชิ้นเก็บไว้ก่อนนะคะ ตะเกียบไม้เอามีฟองขึ้นแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวเอาเห็ดหอมเราลงทอดเลยค่ะ เอาด้านเห็ดหอมลงนะคะ มีอันหนึ่งไส้หมดพอดี ทอดแต่เห็ดหอมนะคะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นว่าขอบรอบนอกเนี่ยมันเริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะเพิ่มไฟนะคะ เป็นไฟปานกลางค่อนไปทางแรง แล้วเราจะพลิกหมูเราลงด้านล่างค่ะ
เพราะว่าเราจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะในการทอดหมูค่ะ
แค่นี้ค่ะ พอเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อป้องกันที่จะไม่ให้เห็ดหอมกับหมูเนี่ยหลุดออกจากกันนะคะ หรือว่าเอ่อมันมีบางส่วนที่หลุดออกมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถแก้ปัญหาโดยการใส่ไม้จิ้มฟันไปอย่างนี้นะคะ แต่ละอัน แล้วเวลาคนทานเนี่ยหยิบแล้วก็จิ้มลงไปเนี่ยทานได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทานกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะ น้ำจิ้มบ๊วยสูตรนี้คุณผู้ชมไปหาดูได้ใน episode ทอดมันกุ้งนะคะ อ๋อยมีทำไว้ให้ค่ะ น้ำจิ้มบ๊วยทำเอง จริงๆก็เป็นอาหารว่างให้เด็กๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนน่ะเขาจะไม่ชอบเห็ดหอม เห็ดหอมสดกลิ่นเขาจะแรงน้อยกว่าเห็ดหอมแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาทำเมนูนี้ได้ แล้วเวลาเรากัดลงไปอ่ะมันจะไม่เหนียวเหมือนเห็ดหอมแห้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คานาเป้เห็ดหอมของเราค่ะ
สูตรอาหารโฮมเมดอร่อยๆต้องที่ครัวอ๋อยเองนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ